สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน Channel natcha86 tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณัชชาอีกแล้วเช่นเคยเนาะเรามาทำหัวข้อนี้กัน คนรักเก่า คนคุยเก่า รู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างนะคะ คนคุยเก่า คนรักเก่าที่ห่างหายจากกันไปหรือคนเก่าของคุณเนาะเขามีข้อความในใจอะไรอยากจะบอกเราไหม เขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างไหม เขาคิดอย่างไรกับเราบ้างแล้วนะคะ ในตอนนี้เรามาส่องเขากันเนาะ เราเลือก ลูกแก้วที่สะดุดตาคุณมากที่สุดแล้ว หรือสัญลักษณ์ของกองไพ่นะคะ คุณสะดุดใจสะดุดตาในพลังของลูกแก้วสีไหนหรือกองไพ่ชุดไหนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นเนาะ การดูไม่ได้เจาะจงดวงใคร อย่าไปอินหรืออย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปเครียดจนเกินไปกับคำทำนายนะคะ การดูที่ดีคือการดูดวงส่วนตัวจะทำให้คุณได้รับคำตอบที่ดีและก็ได้รับแนวทางในความสัมพันธ์มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือน guideline หรืออาจจะเป็นการร่วมสนุกการร่วมเล่นเกมอะไรประมาณนั้นเนาะบางทีเราอย่าไปอินเป็นของเรา แต่ว่าถ้าการดูมันมีอะไร energy หรือมันมีพลังของจักรวาลที่ชี้นำเราได้หรือบอกเราได้ที่มันช่วยเหลือคุณได้เป็นทิศทางที่ดีก็เก็บกลับไป แต่ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจ โยนมันทิ้งไปหรือทิ้งมันไว้ตรงนี้ไม่ต้องเก็บกลับไปเนาะโอเคค่ะ ขอการกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและขอบคุณพี่ๆที่ทำ time stamp ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์น่ารักและกดไลค์ให้กับแม่หมอนะ โอเค ไปกันเลยกันค่ะ ไปกันเลยกัน ไปกันเลย โอเค พูดกลับไปกลับมาเนาะโอเค1 2 3ชมพู เขียวฟ้า ไปกันเลย ไปกันเลยกัน ไปกันเลย <laughs> โอเค อ่ะ มาดูสีชมพู ขอดูว่าเขาคนนั้นเป็นอย่างไร ขอดูสิคะว่าเขาคนนั้นเป็นอย่างไรที่คุณถามถึง วันนี้แม่หมอเจาะเขาทางฝั่งนู้นหมดเลยนะ ขอดูว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างแล้วตอนนี้นะคะ เหมือนเขากำลังเริ่มอะไรใหม่ๆกับชีวิต เริ่มเรื่องงานใหม่ เริ่มเกี่ยวกับธุรกิจการงานใหม่อะไรใหม่ๆในชีวิตของการทำงานนะคะ เหมือนเขากำลังอยู่กับเรื่องของการมุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับการเริ่มต้นของการงาน เหมือนเขาเองก็มีความผิดหวังเสียใจทำอะไรไม่ได้อย่างหวัง เขากำลังหวังถึงตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นในตอนนี้นะคะ คนของคุณ เหมือนเขากำลังมีเรื่องราวที่จบหรือเลิกลากับใคร หรือทำอะไรเป็นไปไม่ได้อย่างหวังที่ใจต้องการเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เขาก็เลยโฟกัสในเรื่องของ เรื่องของงานเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่มากกว่าในเวลาขณะนี้เหมือนเขาโฟกัสในเรื่องของเขาอะเหมือนโฟกัสในเรื่องของตำแหน่งที่สูงขึ้น เรื่องของการเลื่อนขั้นเรื่องของยศหรือธุรกิจบางคนก็เป็นการทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานเพื่อต่อยอดธุรกิจให้ไปได้อันนี้คือตอนนี้เขาเป็นประมาณนี้นะคะในชีวิตของเขา โอเคแล้วเขาเป็นอย่างไรเขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างแล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับเราบ้างไหมเขานึกถึงเราบ้างไหมเขาเป็นอย่างไรกับเราบ้าง โอเค เขายังมองว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะเป็นคนที่แบบว่าเขามองว่าคุณอะ ตอนนี้เหมือนคุณมีเป้าหมายในชีวิต เขามองว่าคุณ สามารถที่จะ มีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นเขามองคุณอยู่เขาดูคุณอยู่ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณนะเขาไม่เคยลืมคุณ เขาไม่เคยลืมคุณหรือเขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากสมองของเขาหรือจากหัวของเขาได้เลย บางคนเป็นแฟนกันหรือเป็นสามีเป็นภรรยากันที่คบกันมานาน หรือเป็นแฟนกันมาในระยะหนึ่งเลยแหละที่ได้รู้จักกันอะที่ได้คบกันมา มันเป็นความผูกพันที่พวกคุณรู้จักกันมาก็ผูกพันเรื่องราวกันเยอะแยะมากมายเกิดขึ้น ตอนนี้คือเขาก็รู้สึกว่าเขาก็คิดถึงเขาก็รู้สึกถึงวันดีๆในเรื่องราวดีๆที่คุณทำให้กับเขา เขามองว่าคุณสวยขึ้นเก่งขึ้นมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่ชัดเจนขึ้น แต่ตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีอีโก้ เขาเองก็ไม่ได้แสดงออกถึง การกลับมาหรืออะไรกับเราเหมือนเขาเองก็ได้แต่คิดถึงได้แต่นึกถึง เขามองเราอยู่ห่างๆในความสัมพันธ์นี้นะคะในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีก โอ้เขามองว่าคุณน่ะดูดีมีเสน่ห์ขึ้นเหมือนคุณมีใครมีตัวเลือกเยอะขึ้น เขามองว่าคุณน่ะดูดีมากตอนนี้เหมือนคุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แบบดูดีมันต่างจากเขาที่เขาแบบว่ารู้สึกเหมือนเขาผิดหวังเหมือนเขาจากคุณมาหรือจากคุณไปอ่ะที่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอ่ะเหมือนเขาเสียใจนะที่เขาแบบว่าทิ้งคุณในวันนั้น เขามองว่าวันเนี้ยคุณดูแบบว่าประสบผลสำเร็จ แล้วกลายเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรที่ดีขึ้นในชีวิต เขามองคุณเขารู้สึกเสียดายเขาก็อึ้งกับคุณที่ว่าคุณสามารถอยู่แล้วก็นิ่งได้จากที่แบบว่าเหมือนเคยรู้สึกอะไรกับเขาแต่ตอนนี้เหมือนคุณนิ่งได้เฉยได้วางได้ เขารู้สึกว่าคุณมีการปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองได้ดีมากเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะเขาอะอยากจะคุยกับคุณนะเขาอยากจะเข้าหาคุณแต่เขาก็ไม่กล้าเพราะว่าเขารู้ว่า เหมือนตัวเขาเองก็เหมือนเขามีอีโก้อะเขารู้สึกว่าเขาแบบ เขาได้แต่เก็บแล้วเขาได้แต่ส่องเขาได้แต่รู้สึก แต่ก็ไม่แสดงออก กับเราแต่เขาแอบเสียดายแอบนึกถึงแอบเสียดายแอบคิดถึง ได้แต่เสียดายได้แต่นั่งมอง กับเราอะค่ะที่เรามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะขึ้นในชีวิตนะคะแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราวันนี้นะคะ จริงๆเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นะ เขาอยากจะขอโอกาสแต่เขาไม่กล้าเขาไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณแบบไหน เขามองว่าคุณสวยขึ้นเก่งขึ้นครบรสขึ้นความเก่งความสวยความรวยความปังเลิศไฮโซ ดูดีขึ้นมีความ perfect แซ่บอะไรขึ้นมากประมาณนี้นะคะถ้าเป็นผู้ชายก็ตีความกลับกันนะ รู้สึกว่าคุณสามารถอยู่ได้ healing ตัวเองได้มีเพื่อนมีสังคมที่ดีขึ้นมีปาร์ตี้มีสังสรรค์มีความสุขเขามองว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะเขาแบบเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้อยากจะมารักคุณแล้วก็อยากจะให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้ง แต่ตัวเขาอะ ต้องการแบบนั้นแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะย้อนกลับมาหรือมาขอโอกาสคุณน่ะเพราะว่าวันที่เขาเดินจากคุณไปอะเขาค่อนข้างที่จะ take action หรือทำอะไรแรงๆกับเราแล้วอะพอเขาจะกลับเข้ามาเหมือนเขารู้สึกว่าเขากลัวเสียหน้าหรือสิ่งที่เขาทำวางฟอร์มกับเราไปอะ ถ้าวันนี้เหมือนเขาต้อง <laughs> เหมือนเขาต้องแบบกลับมาง้อหรือกลับมาขอเราอะมาขอคืนดีเราหรืออยากจะกลับมาคุยกับเราอะเขารู้สึกว่าเหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนเขาต้องลดทิฐิหรือความเป็นตัวเองน่ะในอีโก้ที่เขาเคยพูดวันนั้นน่ะ มัน เหมือนเขากลัวหน้าแตกอะค่ะที่จะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยแต่จริงๆแล้วอะเขาอยากกลับมานะเขาคิดถึงคุณมากๆเขาเสียดายคุณมากๆตอนเนี้ยนะที่เขาเป็นกับคุณนะคะยังไงต่อ แต่เขาก็รู้ว่าเหมือนสิ่งที่ทำแล้วอ่ะมันก็ต้องตัดสินใจหรือไปข้างหน้าในความสัมพันธ์ แต่เขาน่ะรักคุณมากๆเลยนะ ตอนนี้เขาอยากกลับมา เขารู้ว่าคุณน่ะคือคนที่แบบว่าจริงจังแล้วก็จริงใจกับเขาที่สุดเหมือนตอนนี้เขาเจอสถานการณ์ที่แบบว่า เขาอ่ะเคยทำไม่ดีกับคุณ แล้วตอนนี้เหมือนเขาเจอเรื่องราวแบบนั้นน่ะ ที่เคยทำกับคุณน่ะ ย้อนกลับไปหาเขา เขารู้สึกว่าเขาเสียใจ เขาได้รู้ว่า กฎแห่งกรรมอ่ะ กฎของการย้อนกลับมันเป็นอย่างไร เขารู้สึกแบบว่าเขาได้สำนึก เขาได้รู้ซึ้งแล้วว่าความเจ็บปวด การถูกหักหลัง การโดนแทงข้างหลังมันเป็นอย่างไร เขาอยากจะขอโทษคุณนะคะ เขาเข้าใจในความเจ็บปวด และเขาเข้าใจในความรู้สึกนั้นแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าความรักความปรารถนาดี ความจริงจัง ความจริงใจ จากใครสักคนอ่ะ มันหาได้ยาก แต่คุณอ่ะมีให้เขา เขาสัมผัสได้ เขามานึกถึงได้ในวันที่มันสายไปแล้วอะค่ะเนี่ยคือสิ่งที่เขา รู้สึกกับคุณตอนนี้นะคะ โอเค ถ้ามีข้อความที่เขาอยากจะฝากบอกคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ฝากข้อความถึงคุณ คุณคือคนที่ใช่ เห็นอะไรก็เป็นหน้าคุณ โอ้โห พลังงานแห่งความคิดถึง อยากกอดคุณสักครั้ง ว้าว ฉันมีความจำเป็น ในเรื่องราวของคุณกับเขาที่เคยเลิกกันไปไหม เข้าใจฉันหน่อย อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ มีเรื่องมากมายที่อยากจะถาม เห็นไหม เหมือนเขาอยากจะกลับมาคุย อยากจะมา ขอความเห็นใจ หรืออยากจะคุยอะไรกับคุณเลยอะค่ะ พลังงานของความคิดถึง พลังงานของการอยากกลับมา พลังงานของการซาบซึ้งได้ถึงความรักที่คุณมีให้กับเขา แต่การจะกลับมาหรือการที่จะทำอะไรที่จะย้อนกลับมา เขารู้สึก เหมือนเขาไม่กล้าลดทิฐิของเขาอะที่จะกลับมาง้อคุณ เหมือนเขาก็เลยต้องทำตัวเหมือนสตรองเหมือนอยู่ได้ เหมือนไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้เขาอยู่บนบัลลังก์ของเขาก็แล้วกันนะ ถ้าเขาไม่ยอมโน้มตัวกลับมาหาเรา โอเค ขอให้คุณพบเจอกับสิ่งที่ดี พบเจอกับสิ่งที่ใช่ และก็ปลอดภัยจากความรัก วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีเขียวนะจ๊ะ แป๊บนึงนะแม่หมอเก็บไพ่ก่อน ผู้ที่เลือกสีเขียวมาดูกันค่ะว่า เขาเป็นอย่างไรบ้างแล้ว คนคนนั้นของคุณ วันนี้แม่หมอไม่เปิด energy ของคุณนะ แม่หมอส่องเขาทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างแล้ว คนของคุณนะ ตอนนี้เขามีเรื่องเครียดนะ คนของคุณที่คุณถามถึงนะคะ กับการเริ่มต้นในการงานหรือความสัมพันธ์ ในเรื่องของการเงินความสัมพันธ์ก็ไม่โอเค ครอบครัวชีวิต ปัญหาแบกรับภาระที่หนักอึ้งนะคะ เขามีปัญหาเรื่องงาน มีปัญหาเรื่องของการเริ่มต้นกิจการการงานที่เขากำลังทำอยู่ เหมือนเงินที่ได้ความหวังที่ต้องการไม่เป็นไปอย่างหวัง เขากำลังเจอกับเรื่องราวที่หนักที่เหนื่อยที่เครียด แล้วก็การแบกรับภาระเรื่องเงินที่เหมือนต้องการเงินที่มาก แต่หาได้ไม่มากเท่าที่ได้ที่ควรนะคะ โอเค แล้ววันนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะThe Magician โอเค เขาอยากคุยกับคุณนะ เขาอยากติดต่อคุณกลับมานะคะ เหมือนเขาคิดถึงคุณอะ เหมือนเขาอยากจะคุยเกี่ยวกับขอคำปรึกษาเรื่องงาน เหมือนเขาเจอเรื่องความหนักใจเหนื่อยใจลำบากใจ แล้วก็ปัญหาในชีวิต แล้วเขาคุยกับใครไม่ได้ เขาอยากคุยกับคุณ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณวันนี้นะคะ เรื่องราวความลับอะไรต่างๆ เรื่องของการเงิน เรื่องของเกี่ยวกับปัญหาที่เขาเจอ เขารู้สึกว่า เขาได้คุยกับคุณแล้วเขาสบายใจ แต่วันนี้มันไม่มี แต่วันนี้ไม่มีคุณอยู่แล้วอะ แล้วทีเนี้ยวันนี้ที่เขาเจอเรื่องราวต่างๆ เขารู้สึกว่าเขาอยากคุย การที่ได้คุยกับคุณอะ เหมือนเขาได้รับแรงบันดาลใจ หรือได้รับทางออก หรือได้รู้แนวทางการแก้ไขปัญหา เหมือนคุณเป็นคนที่รู้ทุกเรื่อง เป็นคนแบบไม่ใช่ <chuckles> ไม่ใช่รู้เยอะนะ เป็นคนที่เก่งผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ คุณเป็นคนที่แบบว่าเวลาคุณพูดอะ คุณซอฟต์ คุณให้แนวทาง ให้ทัศนคติ และกระทั่งปลอบประโลมหัวใจเขาได้ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะ คุณรู้ว่าการ contact งาน การ contact กับคน หรือประสบการณ์ชีวิตของคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะมีเยอะ แล้วคุณสามารถที่จะ ให้แรงบันดาลใจ แล้วก็ให้คำแนะนำกับเขาได้ เขาคิดถึงคุณมากๆในวันนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เขามีภาวะการหมุนเงิน แล้วก็ภาวะปัญหาเรื่องของธุรกิจนะคะ ในเรื่องของงาน แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขารู้สึกสับสน เขารู้สึกเหนื่อย เขารู้สึกหนัก แล้วเขาก็อยากคุยกับคุณ เขาอยาก กลับมาขอโอกาสในความสัมพันธ์นะ แต่เขาเองก็นิ่ง เขาเองก็ไม่กล้านะคะ เขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถกลับมาคุยกับคุณ เพราะว่า วันนั้นที่พวกคุณคุยกันอาจจะมีคำพูดคำจาที่แบบว่าเหมือนเขาได้พูดอะไรออกมาแล้วมันไม่เข้าหูคุณน่ะเหมือนคุณก็รู้สึกว่าโอเคต่างคนต่างไปต่างคนต่าง ไอ้เนี่ยคือเขาก็เลยรู้สึกว่าการที่อยากจะกลับมาหาคุณน่ะเขาไม่รู้จะพูดอย่างไรถึงจะทำให้คุณใจอ่อนแต่การกลับมาของเขาเขาก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะมีสถานะให้กับคุณได้เขาไม่รู้ว่าถ้าการกลับมามันไม่มีความแบบชัดเจนคุณยังจะให้โอกาสเขาอีกไหม จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่คิดเรื่องงานแล้วก็ความสำเร็จอันเป็นที่ตั้งแล้วก็เรื่องของการเงิน เขาอยากกลับมาหาคุณแต่เขาก็ไม่สามารถให้สถานะกับคุณได้ แต่เขาอยากจะมีคุณในความสัมพันธ์ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณและเขาอยากกลับมาขอโอกาสในความสัมพันธ์แล้วก็อยากจะเริ่มต้นในความสัมพันธ์แต่การที่จะกลับมาหรือเริ่มต้นในความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะโอเคไหมถ้าเขาอะยังไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจน แต่การที่เขาไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกหรือไม่รักคุณแต่เพราะว่าตัวเขาอะยังไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาอะจะแบกรับภาระหรือความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ไหม เขาก็เลยยังไม่สามารถที่จะเหมือนคบใครที่จะเป็นแฟนหรือเป็นสามีเป็นภรรยาหรือเป็นคนที่แบบว่า สร้างครอบครัวไปข้างหน้าได้แต่อยากมีเราอะอยากมีคุณอะในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ โอเค แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราอีกเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกคะ เนี่ยเขาอยากจะกลับมาขอโอกาสแล้วก็เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็รู้ว่าคุณเองก็มีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันกับเขา เออ คุณอาจจะอยากจะมีแฟนอยากจะมีชีวิตครอบครัวแต่ตัวเขาเองยังอยากที่จะคบแบบ เหมือนดูใจเหมือนเป็นที่ปรึกษาแต่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยการเป็นแฟนกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วคุณกับเขามันมี คุณมีจุดมุ่งหมายอีกแบบหนึ่งเขามีจุดมุ่งหมายอีกแบบหนึ่ง แต่เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีมาก โอเคเขาคิดถึงคุณนะคิดถึงวันที่มีอะไรกันคิดถึงเรื่องที่แบบว่าเคยผูกพันเคยช่วยเหลือเคยเกื้อกูลแต่ที่แน่คิดถึงเรื่อง18บวกกับคุณมากๆคุณเหมือนถูกใจเขาอะเหมือนคุณเป็นคนที่ทำให้เขาแบบว่า ครบรสครบเรื่องอะไรประมาณเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาโหยหาคุณในเรื่องนี้ด้วยนะคะเขาคิดถึงคุณมากๆในเรื่องนี้วันเนี้ย แต่เขาก็มีอีโก้ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงเขานึกถึงเขาอยากกลับมาแต่เขาก็รู้ว่า มันคงเป็นไปไม่ได้เขาก็ได้แต่นิ่งเฉยแล้วก็มองดูคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆขอดูอีกค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีก น่ะ เขารู้ว่าเขาไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจนอะไรกับใครได้ เพราะว่างานเงินของเขามันยังไม่ประสบผลสำเร็จ แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่เคยยอมใคร แต่เขายอมคุณ เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บ เขาเองก็เจ็บ เขาเองก็เสียใจ เขารู้ว่าเรื่องระหว่างของคุณกับเขามันจบไปแล้ว มันคงจะกลับมาไม่ได้แล้ว เขาเองก็ลำบากใจนะ เขาก็รู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจหรือเรื่องราวที่มันโบเก้นอะที่มันเสียใจที่มันทำให้กันเจ็บปวดอะเขาก็ขอโทษที่เขาทำให้คุณเสียใจวันนั้นแต่คุณคือคนที่เขาแบบว่า ถูกใจเขามากที่สุดในตอนเนี้ยหรือในหลาย ๆ อย่างเขารู้ว่าเขาได้ปลดปล่อยคุณไปแล้วเราสองคนซึ่งปลดปล่อยซึ่งกันและกัน แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณคือคู่แท้ของเขาอะเขารักคุณจริง ๆ เขาอยากจะบอกคุณอย่างนั้นนะคะ วันเนี้ย หลาย ๆ อย่างที่เขาอาจจะต่อสู้เพื่อคุณไม่ได้ หรือทำอะไรเพื่อคุณไม่ได้ในวันนั้น ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รัก เขารักคุณนะ แต่หลาย ๆ อย่างมันต้องใช้ความอดทน แต่เหมือนคุณกับเขาเหมือนความอดทนมัน มีไม่เพียงพอต่อกันและกัน เพราะว่าคุณคิดว่าเขามีความลับปกปิดในเรื่องหลาย ๆ อย่างกับเขา เขาเองก็เหนื่อยแล้วก็ลำบากใจที่จะต้องอธิบาย แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาทำมันเป็นเรื่องภาระหน้าที่การงานและก็ความรับผิดชอบ เขารักคุณนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ในวันนี้นะคะ แต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมือนคุณกับเขามีทัศนคติ ไลฟ์สไตล์สโลแกนความรักที่แตกต่างกัน เขาอยากมีรักอยากมีแฟน แต่ยังไม่อยากที่ชัดเจน แต่คุณน่ะโอเคคุณอยากมีความรัก คุณอยากจะชัดเจน อยากจะคบกันแบบเป็นแฟน เป็นคนที่แบบมี passion มีอนาคตร่วมกัน แต่เหมือนตัวเขาอะก็อยากมีรัก แต่ยังไม่สามารถที่จะชัดเจนอะไรกับใครได้ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจน ถ้าการกลับมาของเขา เขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรชัดเจนเพื่อคุณได้ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะกลับมาขอโอกาสคุณ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณถ้าเขาฝากข้อความถึงคุณ เขาต้องการฝากอะไรถึงคุณคะ ขอพักหัวใจ เหมือนตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องงานเลย เขาพักใจก่อนเหรอ นึกถึงช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ความรักที่สวยงามมีไว้ให้คุณ เห็นไหมว่าเขารักคุณน่ะ โอเค รักก็กลับมาสิ เจ็บนี้ไม่มีลืม มาสั่น อยากอยู่ใกล้ๆ อยาก เพราะรอยยิ้มของคุณเยียวยาหัวใจเขาคิดถึงคุณนะ โอเคค่ะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ แล้วก็ปลอดภัยจากความรัก วันนี้แม่หมอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า แม่หมอขอ move on ไปกองใหม่นะจ๊ะ โอเค ต่อไปผู้ที่เลือกสีฟ้า แป๊บหนึ่งใจเย็นนะคะ แม่หมอขอเก็บไพ่ก่อนนะ ผู้ที่เลือกสีฟ้านะคะ มาสีฟ้า ขอดูเขาคนนั้นของคุณกันค่ะ ผู้ที่เลือกสีฟ้าทีมสีฟ้านะ วันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างแล้วชีวิตของเขา เหมือนเขากำลังเจอกับความรัก เริ่มธุรกิจการงาน แต่ที่แน่พลังงานเจอกับความรัก เหมือนเขากำลังเจอกับคนรัก หรือเจอกับเนื้อคู่ เขากำลังมีความสุข happy ending กับชีวิตของเขา กับงาน กับเงิน กับความรักครั้งใหม่ หรือความรักที่เขาเลือกแล้วนะคะ หรือการกลับไปคบกับคนรักเก่า คนนั้นของคุณเนาะ โอเค ขอดูค่ะว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราวันนี้ เขานิ่ง เขาเงียบ เขาได้แต่ส่อง ได้แต่มอง แต่ถามว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขา เขาเองก็ไม่ลืมคุณหรอก คุณเองก็อยู่ในใจ แต่ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เขามี เขาไม่มีสถานะ หรือจะย้อนกลับมาเป็นอะไรกับเราได้แล้ว เพราะหลายๆสิ่งหลายอย่างมันขึ้นอยู่กับความชัดเจนและก็ความถูกต้อง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีเจ้าของ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ เขานิ่งกับเรามาก เขานิ่ง เขาเงียบ เขาเฉยไปแล้วกับเรานะคะ เขาก็แบบว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องเครียดๆหลายๆอย่าง เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ สิ่งที่เขารู้สึก เขารู้ว่า เขาเองก็คิดถึงคุณ แต่ความคิดถึงเนี้ยมันก็มีความเป็นกังวล เขาอยากจะให้คุณได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ๆ กับครอบครัวของคุณ กับแฟนของคุณ หรือการที่ได้เจอกับความสัมพันธ์หรือความรักครั้งใหม่นะคะ นี่สิ่งที่เขาอยากจะปรารถนาและคือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในวันนี้นะคะ และเขาเป็นอย่างไรกับเราอีก เขาเป็นห่วงคุณนะ เขาอยากให้คุณพบเจอกับความสำเร็จ แล้วก็ผ่านพ้นสถานการณ์หรือวิกฤตต่างๆไปได้นะคะ แล้วอยากให้คุณได้พบเจอกับคนรักครั้งใหม่ พบเจอกับคนที่ใช่ ระหว่างคุณกับเขามันไม่มีความชัดเจนหรือเป็นไปได้แล้วนะคะ เขาอยากให้คุณแบบเจอกับคนที่ดี เจอกับคนที่โอเค เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีมาก คุณควรจะเหมาะกับคนที่ดีมากๆสำหรับคุณเช่นเดียวกัน เหมือนตัวเขาก็เจอคนที่โอเคอ่ะ เขาก็ปรารถนาดีอยากให้เจอกับคนที่ใช่ อยากให้คุณไปพบเจอกับคนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูอีกค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีก เหมือนคุณกับเขาทำเรื่องที่แบบว่าแทงข้างหลังผิดหวังเสียใจเขาเองก็เสียใจเรื่องของคุณกับเขามันจบแล้วเขาไม่ได้แบบว่ามานึกถึงคิดถึงในเรื่องแนวทางกับความรักกับเราแล้วนะคะแต่เขามีความปรารถนาดีนะอยากให้คุณพบเจอกับคนที่ใช่ เพราะว่าคุณกับเขามันมีทัศนคติอะไรที่ไม่ลงเอยที่ไม่ลงตัวกันหลายๆอย่างเวลาของคุณกับเขามันจบแล้วนะคะเขาอยากให้คุณพบเจอกับคนที่ใช่เหมือนคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความรักที่อาจจะไม่ถูกต้อง เหมือนสิ่งที่พวกคุณทำกันมาหรือคบกันมามันอาจจะเป็นแค่ความลุ่มหลงไหมมันอาจจะเป็นแค่ความมันเป็นความรักที่แบบว่าเหมือน ไปมีซัมติงกันคุณอาจจะมีเจ้าของหรือเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วเขาคิดว่าคุณกับเขาควรทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ที่ผ่านมา เขาเองก็ขอโทษที่เขาเดินจากมาและจากความสัมพันธ์นี้ไปเขาเองก็ต้องจำใจที่จะต้องทำในสิ่งที่มันใช่ เขาเองก็อยากจะให้คุณน่ะไปเจอกับสิ่งที่แบบ จบตรงเรื่องนี้ระหว่างเขาและเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักหรืออยู่กับคนรักใหม่นะคะเขาอยากให้คุณปลดปล่อยตัวเอง ลืมเรื่องระหว่างเขาคุณกับเขาซะแล้วไปเจอกับความรักครั้งใหม่อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเขาอยากให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาอยากให้คุณได้แต่งงานเจอกับคนรักที่ดี เขาอยากให้คุณอยู่กับโลกและก็สังคมใหม่อะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะ อย่าเก็บหรืออย่านึกอย่าคิดถึงเราเขาบอกว่าควรทำสิ่งที่ถูกต้องถ้าวันนี้ที่เขาเดินจากไปมันไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยรักคุณเขาก็รักคุณ แต่เขา คิดว่า ระหว่างคุณกับเขามันจบกันควรทำในสิ่งที่มันถูกทางถูกที่ถูกศีลธรรมหรือทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาปรารถนาดีอยากให้คุณพบเจอกับคนใหม่ กับคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆแล้วก็ให้คุณได้เจอกับความรักที่สุขสมหวังนั่นคือสิ่งที่เขา มองคุณแล้วก็อยากให้คุณได้เจอตรงนั้นเรื่องระหว่างคุณกับเขามันเป็นไปได้ยากการรอคอยการกลับมาสุดท้ายมันก็เสียใจเจ็บปวดมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดีนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกแล้วก็อยากจะบอกคุณในวันนี้นะ โอเคขอดูค่ะว่าถ้าเขาฝากข้อความถึงคุณเขาอยากจะบอกอะไร ฉันไม่รบกวนคุณแล้วโอ้ตาย เข้าไปแล้วอะคุณคือลมหายใจ เขาก็อาจจะเคยอาจจะรักคุณนะเนี่ยยังรักคุณอยู่แต่อาจจะเป็นความรักที่หวังดีอยากให้คนคนหนึ่งได้พบเจอกับคนที่ดีนึกถึงช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน อืม เป็นกำลังใจให้เสมอ โอเค บางทีความรักก็ไม่ได้จบด้วยการที่ต้องเป็นแฟนกันเสมอไปเนาะ แต่การที่ให้กำลังใจหรือการที่แบบปรารถนาดีต่อกันก็เป็นสิ่งที่ดี เขาอยากให้คุณพบเจอกับคนที่ใช่ พบเจอกับคนที่ดีแหละ เท่าที่แม่หมออ่านพลังงานมาเนาะ เราใกล้กันแค่เอื้อมแต่ก็คว้าเธอมาไม่ได้ เหมือนพวกคุณต้องจำใจจบจำใจจากกันเลยอะแต่เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความปรารถนาดีต่อคุณนะ เขาปรารถนาดีต่อคุณ แล้วก็อยากให้คุณได้พบเจอกับคนที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเจอกับคนที่เหมาะสมคู่ควร เขารู้สึกยินดีกับคุณเสมอนะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังและก็พบเจอกับคนที่ใช่ ขอให้คุณปลอดภัยจากความรัก วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ